ไฟแช็กก็หลายอยู่ดอกน้องๆนี่หยังก็
ปากคาด
ปากคาดเจ้าคณะอำเภอปากคาดเดียว
เจ้าคณะอำเภอปากคาด
เป็นพระดังนะ อันนี้ก็
แต่ว่าของหลวงตาเลยสิ
เดี๋ยวลูกร้านเจ้าของบ่
โอ้ยแม่นแล้ว
เออ
จำได้อันนี้ก็จำได้ แต่ว่าบ่บ่มันของหลวงพ่อ
ยามมันเป็นยามยามอันนี้มันยามที่ว่ามานำไก่ป่าไก่ซื่อๆอันนั้นมันยาม
เออเออเอาเอา
สี่สี่พันสี่พันหนึ่งร้อย
สี่พันหนึ่งร้อยบาทเนาะ
ก็เงินเหรียญ
อืม
ตู้บอกข้ามเจ้าไปทางใดอยู่กับพวก บ่เห็นบอกข้าม
มันมี นี่แหละอยู่นั่นมันก็
มางานโซ่กำกำกำมามือละกำ
เออเอาแต่นี่ก็ได้
เฮาก็เลยเพิ่นก็เลย
ลูกหลานขอ ลูกหลานบ่ได้เอาอีหลีครับ ว่าลูกหลานขออยู่หลังวัด
น้ำเขา
ครับเพราะว่าลูกหลานบอกผมความเป็นจริงครับ ลูกหลานตายได้ไทยสามหมื่นเจ็ดหมื่นนะ ลูกหลานเอา
น้ำ
ครับ บอกที่เรียนผมประกล้าบายเขาของเขาของ
พอทั้งสองทั้งกัญชาทั้งยาบ้า ข้างล่าง
ข้างล่าง
ให้หลวงปู่อะไร
มาจากปาก
หลวงปู่ ตอนเรียกตอนแรกได้เหรียญนี้ดีใจว่า บ้านอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬหนึ่งองค์
เจ้าเจ้าคณะอำเภอเหมือนกัน ก่อนไปเป็นทหารหรือหลังไปเป็นทหาร
ก่อนทหารครับเพราะว่าผมบ่ได้นั่นนะครับเพราะว่าผม
ด้านหลังสลักชื่อ
ที่วันนี้มีคนประเด็น
วัดหนองบัวอำเภอหนองชีจังหวัดกาฬสินธุ์
ผมว่าจะว่าปตสให้
ตัดกรอบ
เวรสปปนั่งเลยไหมครับ
พระด้วยโลหะทรงสีหนึ่งมกราคมสองห้าเก้า
สปกลับไปงานเผาศพ
งาน
ดอนดอน
วันนี้เวร
สะสมพานบ่
มักสะสมพระบ่
พระเครื่องเยอะ
ครับมามาตะใดครับ
เออมาตะใด
มีพระเยอะ
มีกล่องซองพระ
กรอบ
มีลูกประคำมี
พระของครั้งเยอะ
ครับ
แล้วพระส่วนมากได้มาจากไหนครับ
ประมาณผมไปบวชครับบวชพราหมณ์บวช
โอ้ไปบวชบวชนี่บ่มันบวชพระกันบ่
บวชบวชพราหมณ์ครับเคยไปรับอาจารย์เน่นครับเคยบวช
เออเคยไปนำมันหลวงปู่เน่น
ครับ มันพาไป
โอ้
วัดครับมองเลยอาจารย์เป็นอย่างนี้เป็นพาไปบวชครับทีนี้คือตาอาจารย์เนี่ยผมกับว่ามีดังมีดังผมกับขอขอไปหาขอขอขอบูชาขอขอของดีกัน
อันนี้เขาได้ไปรักหรือบ่จังไหนนะ เคสล่าสุด
บ่
ได้มาเสีย
แล้วชุดนี้อันที่ผมมีเงินบ่ครับผมได้ไปที่หลังเมมครับ
ไปหลังเมม
ครับเพราะว่าเห็นมันเลยคือแบบองค์นี้ขององค์นี้มันเห็นสัตว์เนาะครับสีทองมันเหลี่ยมตาผมเห็น
บอกง่ายๆว่าได้เฮีย
ครับผมว่าที่แล้วเอา
วันไหนได้วันไหน
ได้วันสามที่นี่แหละเพราะผมเห็นว่าที่แรกผมว่าคือทอง
ได้วันไหน
เอามาก็ได้เดินสายหาผู้เล่นครับก็ไปเห็นนิดหน่อยสิเขาใช้พระนี่สิก็รอเอาเราถามว่าเรียนพระเรียนนี่ก็เราถามสื่อบูชาเอาเรื่องเท่านี้มากกันมาเจจีดังครับ
หลวงปู่บุตรเป็นไงดังบ่
หลวงปู่บุตรก็ดังนะครับอยู่แล้วครับพระบ่รุ่นใดรุ่นใดผมก็เอาแล้วครับเพราะว่ามันอยู่ที่ใจครับเพราะว่าเรารุ่นหน้ามันก็ต้องมีราคามีเงินอยู่แล้ว
ในวงการสมัยนี้หลวงปู่บุตรมูลค่าหลายปานใด
อันนี้ผมไม่รู้ว่าครับ
สูงสูงวะ
ทำบ่ทำอะไร
บ่ครับในสายตาผมนี่ผมว่าเนี่ยที่รักพันอยู่เลยครับ
หลังจากเกิดเหตุเราก็ชุดสืบสวนก็ร่วมกับพนักงานสอบสวนเวรไปตรวจที่เกิดเหตุร่วมกันนะครับแล้วก็ตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามผู้เสียหายผู้เสียหายแล้วก็พยานอยู่ใกล้เคียงที่อยู่รอบๆบริเวณวัดนะครับเขาก็แจ้งเบาะแสมาเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยรายนี้ที่ที่เราดำเนินการเนี่ยจนไปสู่การออกหมายค้นขอหมายค้นครับจะพบของกลางที่แจ้งหายไว้ครับ
แล้วก็เอามาให้ผู้เสียหายท่านดูท่านก็ชี้ยืนยันว่าเป็นของท่าน
เป็นพระเครื่องที่สูญหายไปพร้อมกับเงินสด
แสดงว่าชั้นต้นผู้ต้องหายังให้การภาคเศษอยู่นะครับ
ภาคเศษ
ให้การภาคเศษว่าที่พระเครื่องสององค์ที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจตรวจยึดได้เก็บได้ที่ถนนหลังเมรุหลังวัดบริเวณหลังวัดตรง
ใกล้ใกล้ๆกับกุฏิ
ใกล้ๆกุฏิ
ผู้เสียหาย
ของผู้เสียหายแล้วก็ใกล้บ้านของ
บ้านของผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาที่เรา ตามที่สืบทราบจากสายลับนะครับ สายลับแล้วก็พยานที่อยู่รอบข้างก็น่าเชื่อว่านะครับ น่าเชื่อว่า ก็คนนี้เคยมีพฤติการก็ เสพยาเสพติด ครับ
ก็ลักเล็กขโมย
ลักเล็กขโมยน้อย แต่ว่าช่วงนั้นก็ผู้เสียหายมันทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยเขาก็เลยไม่ค่อยมาแจ้งความ ครับ
ตอนนี้ก็ได้ส่งตัวดำเนินคดีต่อไป
ครับส่งตัวดำเนินคดีแล้วก็ตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติดพบสารเสพติด ก็ดำเนินคดีพร้อมกับให้ทางพวกพนักงานสอบสวน สอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ตอนเวลาตีสี่ ไปทำวัด ชั่วโมงหนึ่ง กลับลงมา ก็มีขโมยขึ้นทางกุฏ ขึ้นทางหน้าต่างปีนกุฏขึ้นไป ลักเอาทรัพย์สิน เงินสี่พัน กับพระเครื่อง กับ ไฟแช็กลูกประคำก็เอาไปหมด มูลค่าก็สิประมาณรวมทั้งหมดก็สิได้หกพันอยู่ดอกแต่เงินสดก็สี่พัน กว่าแล้ว เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็จับผู้ต้องสงสัยได้แล้ว เขาเจ้าก็ทำงานเร็วอยู่ แต่ว่าก็ดีเจ้าหน้าที่เขาเจ้าทำงาน ทำงานเต็มที่อยู่
ผู้ต้องหาเป็นไผครับเป็นเด็กน้อยในพื้นที่บ่
เด็กน้อยในพื้นที่นั่นล่ะซุมเด็กน้อยซุมเขาเจ้าติดยาติดหยังนั่นล่ะเขาเจ้าก็มั่นใจอยู่ มั่นใจว่ามันผู้ต้องหาอยู่
ครับ ต่อไปล่ะคิดว่าไทบ้านสิอยู่กันสบายขึ้นบ่ครับ
ไทบ้านก็สิอยู่สำบายขึ้น สำบายใจขึ้นสิบ่ได้ระวังระวังสิ่งระวังของบ่ได้เพราะว่ามันเข้าก็เข้านาไร่นานาแล้วสิได้ลงไร่ลงนากันคันมีขี้ขโมยคันยังจับบ่ได้จั่งซี้ชาวบ้านเขาเจ้าก็บ่ดีใจเดะ
ครับ
ผู้ผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองเขาเจ้าจั่งซี้มันก็ เขาเจ้าก็ลำบากแม่นบ่ จั่งผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้เพิ่นก็บ่ดีใจเดะคันลูกบ้านเป็น เป็นคนบ่ดีว่าซั่นเถาะ เจ้าหน้าที่จั่งซี้เขาเจ้าก็ทำงานอยู่แล้วบ่มีมื้อพักเดะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเจ้าก็ต้องทำเพราะว่ายามเว็นยามคืนอันนี้ก็ถือว่าเขาเจ้าเร่งให้ดีอยู่ ก็ขอบคุณ เจ้าหน้าที่เขาเจ้าอยู่ช่วยให้อยู่ปฏิเสธก็ปล่อยหน้าที่ของผู้ใดมันทำผิดเราบ่ต้องกลัวดอก คันเราบ่ได้ทำผิดมันจับเรามาก็เป็นผู้สงสัยซื่อ
เห็นว่ากราบ ขอโทษหลวงพ่อครับ ให้อภัยบ่ครับ
เอาพระมันต้องให้อภัยอยู่แล้วเดะ พระนี่เรามีหน้าที่ให้อภัยอยู่แล้วบ่อยากมีเรื่องมีราวกับญาติกับโยมเดะ เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยศรัทธาแม่นบ่ล่ะ คันเกิดมาจั่งซี้ก็บ่อยากเอาเรื่องดอกแต่ว่ามันต้องผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาเจ้าเจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็ต้องทำตามกฎหมายบ้านเมืองก็มีปล่อยให้หน้าที่ของตำรวจเขาเจ้าเจ้าหน้าที่